ก็โอเคครับผมสวัสดีครับจัสไข่นะเดี๋ยวดูกันว่าอัดคลิปติดไหมโอเคอัดติดนะผม วันนี้มาเล่นห้องบอมกดนะเฮ้ย โอเคมาโน85นิวเคลียร์ทะลุไฟแล้วผมเพิ่งเปลี่ยนก่อนกดเมื่อกี้เขาไม่น่าจะเปลี่ยนทัน ยาวกับโก
我用手做这些。
ยาวยาว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาละครับ ตัวยิงเราสองคน พี่โฮโนห้องใหม่อ่ะ ถอดเลือดเนี่ย เราโนห้องใหม่ครับผมเพราะว่าเผื่อคนเข้ามาเล่นเนาะเพราะว่าถ้าเราโนแบบ เมื่อกี้ที่ไม่โนเลือดเลยเดี๋ยวผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นแล้วคนไม่มีของมาเล่นมันสู้ยาก เราเลยโนแบบที่ของเกียร์เลยเนี่ยทะลุไฟนิวเคลียร์8.5แคบ อุ้ยฝั่งโน้นตัวยิงนะทำเล่น
ข้ามือระเบิดได้แล้ว ป้องกันระเบิดไว้
โอ้โหเหลือ10กล่องใหญ่10กล่องใหญ่ เอาละ <coughs> แล้วแบบดูอย่างดีเลยเหลือ2โอ้โห เออลืมบอกครับว่าเรามากับปืนโบเข่งสเปคเนาะ ที่เป็นปืนใช้จ่าย GP ครับ รอบนู้นนะผมบอกเลยว่าเป็นปืนที่แบบค่อนข้างที่จะดีมากเลย ผมก็ไม่ได้เอานะอันนี้ขอทีมงานมารีวิวผม ใครที่ไม่เอานี่พลาดมากเลยนะ ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนที่พลาด โกปะ ไทบีไทบี มันจะ2ตัว โอ้ไม่ได้ยินอะไรเลย รู้แหละว่ามีเสียงฟันฟันวิ่งวิ่งเนี่ย อุ้ยไม่เห็นเหรอ โอ้ย ตอนนี้ศัตรูนำอยู่นะผมฝั่งตรงข้ามนำอยู่เนาะ ก็เป็นเกมยาว เหมือนเดิมได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เกมยาวไว้ก่อน เพื่ออรรถรสของคนดู ผมอยากจะยิงให้มันแบบโดนสักหนึ่งนะมันไม่โดนเลย
我用。
ยาว ยาวยาว โอ้เลเซอร์ ระวัง โกโก้ คิดว่าจะดันเข้ามาแล้ว โอ้โหเก็บหมดเลยอ๋อ ตัวยิงห้องบอมไม้คลิปกูจะยิงได้ไหมเนี่ย หลังเข้า โอ้โห มาแล้ว <laughs> ปีกใหญ่มาก เย้ตกใจคือเมื่อกี้ได้ยินเสียงโตแหละแต่ไม่คิดว่าจะวิ่งมาถึงแล้วไงเขาของวิ่งฟูครับ ทะลุเลยไหมใช่ปะ ไม่โดนเหรอวะ เฮ้ยไม่โดน
ข้ามือระเบิดได้แล้ว ป้องกันระเบิดไว้
นี่อะไรแบบระเบียงเหรอใช่ปะ โกเหรอ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
โกปะ โกปะ ยิงด้วย เห็นแล้ววะ อีโก ไปฮะลุยกันต่อ ฝั่งดูนี่แบบได้ช็อตยิงตลอดเลยเฮ้ยได้แล้วโอ้โหโดนแล้วผม
我要好多好多钱。
กว่าจะโดน ยาวยาวยาวโก ยาวยาวครับ โอ้ไม่โดน20ยาว20ล็อก2ถอยไปกล่องใหญ่ อยู่บนเนินอยู่บนเนิน โอ้ยอุตส่าห์ยิงโดนคนหนึ่งแล้วโดนอีกคนหนึ่งยิงตาย แล้วเพื่อนไม่ออกมาตัดปาดให้เหรอโกออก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  เอาละ ตัวยิงนั้นโหตัวยิงเราสู้ตัวยิงเขาไม่ได้เหรอวะ อยากตายเมื่อกี้บีปะได้บีปะ นั่นแหละเจอกัน3เอ้ยโอ้โห โกตัวนะจ๊ะ เอา สวยครับสวยครับ นี่แหละ สูสีเนี่ยสูสี เคยที่ดูคลิปที่เบย์แล้วหน้าหมู ไลฟ์สดปะ ไลฟ์สดหมดคลิปแล้ววะโคตรสนุก ไม่โดนเหรอ โอเคเพื่อนฆ่าไปได้แล้ว แคบ อยากตายอยู่ไปแล้ว กว้าง กว้าง เฮ้ยโอ้โหบั๊กก็ว่าทำไมกดไม่ไป โก50สวย ยิงไม่ทันเลยเว้ย ยาว2ตัว ขวาไปโกตัวนึง ท้ายโกถึงแล้ว ระเบิดตกอ่ะไม่ตกอ่ะ โกไปแล้วโกไปแล้วโกโผล่แล้ว โอ้โห อีกตัว สวย รีเฟกโคตรดี คือ ตั้งแต่มันแจก ชุดไอเสื้อแรกครับที่บอกวิ่ง2เที่ยมันวิ่งกันว่อนทุกคนคือวิ่งเร็วมาก มีใครวิ่งมาโดนให้ปอก็ไม่น่ามี บีเหรอ
我要好多好多钱。
เอ้าขาไปเอา เนี่ย มาพวกปืนเราดีปืนเราดีขอให้เรายิงโดนก็พอ โอเค โอ้ เป็นความสูสีที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยวะ
พบระเบิดแล้ว
โอ้โหดู FPS กัน รู้สึกว่าวิ่งแบบกระตุกมากไม่รู้ว่าในโปรแกรมขึ้นหรือเปล่านะมุมขวาของผม แบบกระตุกจ้าด ท้ายบีลองนะ ลองท้ายบีนะ กระเตรียมปะ อีกคนยิงอยู่ไหนวะ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
โอเคเอาเพื่อนวิ่งไปฟันเขาเฉยเลย <laughs> ฝั่งนู้น คนออกไป2คน คือถึงตัวยิงเขาจะเยอะครับแต่ถ้าเรายิงเขาตายแล้วคนน้อยกว่าก็เสียเปรียบอยู่ดีครับ ตอนนี้แม่งเมโน รู้สึกตายเองเมื่อกี้
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
ยาว ผมรับไปดูผมตกใจเสียงเลือดโอ้โห เครื่องมีโอเค หมดตอนนี้คนเข้ามาเต็มห้องแล้วเหมือน จะเทรด ตัวยิงไปทางนู้นนะรู้สึก ที่จัดนี่ว่า อ่ะ จัดนี่แบบเป็นนี่นะ ยิงไม่โดนแบบโดนแค่ดอกเดียวตอนนั้นเองแล้วค้างอีกแล้วกดไม่ไป ไอบี โอ้โห ปาดมาแบบทามมิ่งอย่างแย่เลยเกิดเรา สามตัว เกิดเราหมด ผมว่า ทำมิ่งโคตรสวยอ่ะอุ้ยเอาเลยยิงได้ด้วย สุดสุด ตรงนี้แรกอยู่นะครับแต่ว่ามันยิงค้างไม่ได้ กล่องใหญ่ พกอันนั้นอ่ะพกเก็บสอง ยิงเขาเป็นไก่เลย เอานะไม่เป็นไร ผมเหนียวไม่เล่นนานนะผมหายไปนาน ยาวยาววิ่งเลเซอร์กี่นัดวะเมื่อกี้2 นัดเองเหรอ อย่างซวยเข้าหัวเม็ดนึงแล้วเข้าตัวอีก2 นัด เฮ้ยอย่าเพิ่ง
Money. 6 6
อย่าไปยิงทะลุอย่างนั้นใส่ดิ มันโน ยิงโป่งยิงได้แต่ไปยิงอย่าไปยิงทะลุอ่ะ โหแม่งกูว่าแล้วทำไมเขายิงทะลุ ยิงทะลุใส่เขาอย่างนี้เด้ ไอ วินเซนต์ห้องโนเลือดครับ เพิ่งเห็นนะเนี่ย ห้องโนเลือดห้องโนเลือด ไอบีเจ็บมาก โผล่ปะ เออ อ๋อฝั่งเราก็มีตัวยิงไว้หน่อย13-0นี่อย่างโหด ปาบ ปาบ เฮ้ย เสียงเพื่อน เออสวยครับผมมีคนใส่เลือดด้วยเหรอวะ ไม่ได้มองเลย เพราะว่าตายเร็วกว่าตลอดแล้วไม่รู้ว่าใส่ไม่ใส่ ไปครับลุยครับขออีกตัวได้ป่ะแบบ ขอแบบอีกตัวอยากได้อ่ะอยากได้ด้วยเนี่ย ระเบิดที่วางตัว ระเบียงกับแคบ ไง ท้ายปี สวย ปัดเลือด โอเคครับเรามีตัวแบกอยู่มีตัวแบกอยู่อุ้ยอุ้ยโอ้โหอามิงอุ้ยโอ้โหแล้วรอดด้วย รู้ว่าคนนี้ไม่ถอดเลือดวะ คนนี้ฟรีครับผม โอเคไม่ต้องพิมพ์บอกก็ได้ ค่อนข้างที่จะ ตึงมือผมเลย จริงไม่ออกเลย <laughs> แม่งเลยปัดได้ทีละนิดทีละนิด แต่ต้องหาสอบการใส่จริงแล้ว แท็กเป้าไม่แม่นแบบทันเดอร์วะ โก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  ยาว ยาว ยาวยาว แคบเมื่อกี้ก็มี ผมไปโฟกัสแคบเพราะเมื่อกี้ เชื่อมเชื่อมเชื่อมเอมิลี่เชื่อม โอ้ยปืนน่ารักเกิดตัว <laughs> ปืนเกาะ ห่างสนามไม่นานอันนี้คือ อันนี้คือแบบแก๊งเก่าที่เล่นด้วยกันเมื่อนานมาแล้วครับสมัยนู้นไอ้หนุ่ม320ยังอยู่อะ เขายิงทะลุกลางไปปะ เฮ้ยไม่ใช่ ลองแคบเลเซอร์ทะลุอยู่ ยิงให้ไม่ได้เหรอ ระเบียงอีกตัวอ๋อ
วางระเบิด C4 สำเร็จรีบมาป้องกัน
อันนั้น โหแล้วยิงได้ด้วย เอา แซดอยู่กล่องสไน ยำไปเลย ยำเข้าไปเลย แต่เมื่อกี้เก็บโดนเก็บหมดมาก็ห่ามเหมือนกัน แต่ตัวยิงเราแบกได้ค่อนข้างดีแล้ว ที่สองแล้ว ใครตายมันก็ยิงรู้เนาะ ผมไม่โดน เสียงมันตันๆนะแบบ ถ้าเมื่อกี้โดนจะดีมากเอ้ากดเต้นไม่ไป บั๊ก เพื่อนเราดันแบบสุดมากอะ เอาละ ถ้าผมใส่ไตเติ้ล เขาเห็นไหมเนี่ย แบบเมื่อกี้เล่นสไนมาแล้วใส่ไตเติ้ลก็วิ่งเร็ว โดน ใหญ่มีใหญ่มี แง่ โดนดี เอยาวปะยาว โอ้โหรถเลเซอร์ ที่วางเอที่วางเอกล่องสไนที่วางเอที่วางเอ โอเคที่วางเอกล่องสไนยาว เพื่อนเราน่าจะได้ยินแล้วครับ เมื่อกี้บอกเพื่อนดีนะเพื่อนเขาไม่ชแวบไปถ้าเป็นสายบอมเขาจะแบบเล่นแล้วนึกถึงมุม แบบมุมยิงมุมได้เปรียบเสียเปรียบ ไอ้นี่มันปืน3299นี่หว่าที่ยิงเหมือนไฟทะลุอะ ต้องเข้าทางเกิดเลยเสียงมันไฟทะลุมากอะแบบแยกไม่ออกเลยว่าเกียร์ในห้องหรือเปล่า อีกตัวอยู่ไหนวะโกปะ อ้าวอยู่ยาวอ่ะ ไม่อยู่โก อะไรของผมวะ สงสัยตอนที่วิ่งลงมั้ง
ข้าแย่งระเบิดมาได้แล้ว
6คิวแล้วยังไม่ขึ้นต่อแล้วผมโอ้โหฝั่งนั้นตัวยิงนี่เอาเรื่องจัดเลย โอ้ปะเนี่ย
Money.
多用后多好多钱。
โอเคโดนไปหนึ่งเม็ด เฮ้ยอยากตายมั้ยเนี่ยไข่วะโคตรเอา
วางระเบิดซีโฟสำเร็จรีบมาป้องกัน
โอเค โอเคแก้วมณีอยู่เกิดปะ โอเค ไป10-6ครับ ยังอยู่ยังเพื่อนเรายังแบกได้ โกโก้ โอ้โหบักเกือบไม่ไป โอเคเว้ยอิง อยู่น่าจะ เกิดแค่เกิดโอเคสวย
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
ไป สุดท้าย เผื่อไม่รู้นะครับ85คือโนเลือด ไม่เกิน105 108อะไรประมาณนี้ ไม่เกิน105ครับส่วนใหญ่เขาจะโนแบบ85 8 85คือเลือดไม่เกิน105ครับผม คนนี้โหดจังว่าอยู่ในเกิด อุ้ยลูกซองเหรอ ขึ้นทางนี้ก่อนนิดนึง
ระเบิดถูกแย่งไปแล้ว
เกิด 75ครับผม จังหวะลอยได้ดีครับโอ้โหคิดว่าจะไม่มี
อีกนิดเดียวก็ชนะแล้ว
ช็อตยิงแล้วโอ้โห เต้าบ้าไม่ตายนะผม โอ้โหไม่ตาย แฮะ ยาวยาว อ๋อทำไมมันแอสซิสเสียงค้างวะ โอ้ยาว ไปผมเปิด โอ้โหถามจริงกูยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ ตีตัว
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็จบไปนี้เนาะคร่าวๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ